ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้อาจารย์นิโรธวัฒน์นะคะชินปัญชนะนะคะอยู่ในเพจ Facebook นะคะพยากรณ์ลายมือกับอาจารย์นิโรธวัฒน์แล้วก็ดูลายมือกับอาจารย์นิโรธวัฒน์นะคะ ก็ได้มี การตั้งกระทู้นะคะคำถามเพื่อที่จะให้ส่งภาพมือนะคะสำหรับหลายๆท่านที่มีปัญหาและต้องการที่จะปรึกษานะคะกับอาจารย์โดยตรงเลยนะคะก็เราก็ มีให้สอบถามได้ฟรีนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งคำถามนะคะสำหรับโพสต์นี้ก็ มีทุกท่านส่งเข้ามานะคะทั้งหมด10ท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาตอบคำถามหรือปัญหาต่างๆที่ค้างคาใจให้กับทุกท่านนะคะ เราก็จะตอบผ่าน YouTube นะคะแล้วก็จะลงคลิปให้นะคะแล้วก็เราก็มี number ให้นิดนึงจะได้เลื่อนผ่านนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยที่อยากจะศึกษาภาพมือไปด้วยกันเลยอาจารย์ก็จะมีคำอธิบายให้นะคะพร้อมกับตัวภาพมือที่ทุกท่านถามเข้ามานะคะโอเคค่ะอย่างนั้นวันนี้เราเริ่มกันเลยนะคะจากเพจของพยากรณ์ลายมืออาจารย์นิโรธวัฒน์ชินปัญชนะก่อนนะคะในเพจนี้ก็จะมี สองท่านนะคะที่ถามมานะคะขอเริ่มต้นเลยนะคะกับคุณหมาค้ากระสอบนะคะนี้นะคะมีค้ากระสอบกับค้าพลาสติกนะคะอันนี้น่าจะเป็น คนเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเกิดวันที่ 16 ตุลา 2522 นะคะมีคำถาม ที่อยากจะถามอาจารย์ว่ามีทรัพย์สินมั่นคงไหมนะคะเดี๋ยวอาจารย์ เรียนเชิญอาจารย์ช่วยตอบให้นิดนึงค่ะ
ครับภาพมือที่ส่งมาก็พอชัดครับ ถ้าพูดถึงเรื่องค้าขายคนนี้จะถูกโฉลกกับคนต่างถิ่นต่างชาติเพราะเส้นวาสนานี่ยาวแล้วก็เกิดที่เนินจันทร์ แต่ไปกลางฝ่ามือ กลางฝ่ามือมีเส้นตัดเขาจะพลาดตรงสัญญาเอกสารที่เกี่ยวกับกฎหมายกฎแบงค์ทำให้มีปัญหาอย่างตอนนี้เขา42 40 34เขาจะมีเรื่องคดีความได้นะครับ ให้ระวังให้ดี
ค่ะโอเคนะคะนี่ก็จะเป็นเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นตัดใช่ไหมคะอาจารย์
เส้นนี้แหละครับเส้นคดี
ค่ะ
เส้นฟ้องร้อง
ค่ะอันนี้ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอท่านถัดไปเลยนะคะท่านถัดไปก็จะเป็นคุณหมูอ้วนโคลินะคะอันนี้จะถามเกี่ยวกับว่าจะมีบ้านมีเงินเยอะไหมนะคะอันนี้จะเกิด31สิงหา2535นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ครับภาพมือก็ดีเส้นตัดน้อยถ้าพูดถึงเงินทองทรัพย์สินก็พอมีแล้วครับ
ค่ะอันนี้ก็
อยู่ในขั้นที่เรียกว่า รวยแต่ยังไม่ถึงเศรษฐีใหญ่
ค่ะโอเคนะคะนี่ก็พอมีทรัพย์สินนะคะ เดี๋ยวขอ
เรียกว่าเป็นคนรวย
ค่ะ
เพราะเงินสวยเงินต่างๆเขาสวยมาก
เดี๋ ยวเราไปอีกเพจหนึ่งเลยนะคะเพจอันนี้ก็จะเป็นดูลายมือนะคะกับอาจารย์นิโรธวัฒน์เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวขอ เริ่มจากคุณแจ็คกี้โรสเลยนะคะอันนี้ก็จะเกิดวัน พฤหัส ที่ 24 กรกฎาคม 2529 นะคะตัวนี้ก็จะถามเกี่ยวกับว่าการเงินมีเงินเยอะไหมนะคะการเงินการงานค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ครับภาพมือ สวยดีครับมือเป็นมือที่ดีเส้นตัดน้อยเนินต่างๆด้านบนเต็ม นะเส้นอาทิตย์สวยมากคมชัดเลย แล้วก็มีเส้นเกี่ยวกับโชคลาภที่อยู่เนินสุขตัดขึ้นมาอันนี้จะมีโชคลาภจะทำนองถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือมีมรดกใหญ่โต
อันนี้เส้นไหนคะโชคลาภ
เส้นนี้แหละครับใช่ฮะ
อัน นี้แล้วป่ะคะอันนี้
เส้นโชคลาภ
อ๋อเส้นโชคลาภอันนี้จะเกิดตอนแก่หรือเปล่าคะเนี่ยหรือว่ายังไง
ไม่แก่แล้วครับอย่างตอนนี้เขาอายุ35
35ค่ะ
3 37 38นี่ก็ได้แล้วครับ
โอ้ค่ะได้แล้วก็แบ่งเงินมาทำบุญแล้วหรือมาดูลายมือกับอาจารย์ด้วยก็ดีนะคะ <laughs> ค่ะโอเคนะคะอันนี้ก็ การเงินการงานก็ดีนะคะอันนี้ โอเคแต่ท่านถัดไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นคุณ พิงกี้ เลิฟนะคะอันนี้ก็เกิด 11 กรกฎาคม 2526 นะคะตอนนี้อายุ 38 แล้วนะคะอันนี้ก็ ถามถึงสุขภาพแล้วก็ความรักนะคะ
สุขภาพก็ระวังระบบการไหลเวียนของเลือดเส้นเลือดเขาจะตีบตัน ทำนองเรียกว่าเลือดข้นกินน้ำน้อยไป ไม่แข็งแรงต้องออกวิ่งครับ
อันนี้ดูจากไหนอะคะที่แบบว่า
เส้นสมองครับเขา
เป็นสมอง
ไม่สวยเป็นจุดจุดจุดอย่างเงี้ยใช่ฮะเส้นสมองเส้นนี้แหละครับ
เส้นเป็นลูกโซ่หรือเปล่าคะหรือว่า
ฝ้าแล้วก็เป็นหลุมเล็กๆๆๆๆอย่างนี้ฮะเรียกว่าเส้น
ฟ้า อื มค่ะ
สมองเขาไม่แข็งแรงเทียบกับเส้นอื่นแล้วเทียบกับเส้นวาสนาไม่แข็งแรงในนี้เราเปรียบเทียบกันตรงนี้ก็รู้ว่าระบบการไหลเวียนของเลือด เส้นเลือดตีบตันน่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเลือดข้นกินน้ำน้อยไป อย่างนี้นะครับแล้วคำถามอีกอันหนึ่งคืออะไรนะความรัก
จะดูเกี่ยวกับความรักนะคะ
ความรักมีเส้นตัดครับ มีเส้นตัดแล้วเส้นอาทิตย์เขาเป็นเกาะก็ ทำนองเรียกว่าจะทะเลาะกันขัดแย้งกันฮะ
อืม
เรียกว่ารักไม่สมหวัง
นี่ต้องแก้ปัญหายังไงคะ
ก็ระวังจะฟ้องร้องเลิกกันนะ อย่างตอนนี้เขาอายุ38 39จะรุนแรงกว่านี้นะ
ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอ ท่านถัดไปเลยนะคะอันนี้ คุณอันนี้จะเป็นคุณพัดลมนะคะอันนี้ คุณพัดลมเกิด13สิงหา35นะคะ อันนี้เหมือนกับว่าอยากไปทำงานต่างประเทศนะคะเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุในต่างประเทศเขาถามว่าเมื่อไหร่ มีโอกาสจะได้ไปไหมนะคะแล้วก็ ประมาณนี้ค่ะถ้าไปนี่จะได้ไปเมื่อไหร่ มันน่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าคะ
ถ้าพูดถึงโอกาสเดินทาง ก็ ปีนี้กับปีหน้าก็เกณฑ์เดินทางครับ
เดินทางก็น่าจะได้ไปใช่ไหมคะ
ก็ ได้ไป
ค่ะ โอเคนะคะคุณพัดลมก็ถ้าได้ไปหรือยังไงก็บอกข่าวกันด้วยนะคะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะคุณมานีมานะชูใจนะคะอันนี้ ส่งภาพมือมา จะถามเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะคะเขาบอกว่าเป็นคดีความอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้มีโอกาสจะชนะไหมนะคะอันนี้เกิด6 มกราคม 22ค่ะ
ภาพมือไม่ค่อยชัดแต่เส้นอาทิตย์ที่อยู่นิ้วนางในมือขวาเป็นเส้นเขียวอันนี้ก็ชี้ขาดได้แล้วว่าแพ้
ค่ะ มีอะไรจะแนะนำไหมคะ
ถ้าจะชนะก็ต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ที่ไหนคะ
นี่เขาเกิดที่ไหนนี่
เออไม่ได้บอกมา ไม่ได้บอกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนดูนิดนึงไม่ได้บอกว่าเกิดที่ไหน แค่บอกว่า
ก็ไปขอที่หลวงพ่อบ้านแหลมแม่กองนะได้ครับ
ค่ะโอเคอาจารย์ก็แนะนำให้นะคะทีนี้ก็ไปขอ พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะคะตัวนี้
ต้อง รีบไปแล้วเพราะเส้นอาทิตย์มันสีเขียว
ค่ะ
มองถึงตอนนี้แพ้ลูกเดียว
โอเค ค่ะ ท่านถัดไปนะคะนี้ภาษาอังกฤษอ่านอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเป็นนามสกุลก็แล้วกันมาลองนูนนะคะนี้ เกิดวันพุธ กลางคืนนะคะ30กันยา2542นะคะถามว่ามีโอกาสจะได้รับราชการไหมนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงพ่วงท้ายมาว่า มีคู่ไหมคะ
เรื่องคู่นี่ยังไงก็มีอยู่แล้วครับส่วนราชการนี่ก็ไปจุดธูปบอก
ค่ะ
วัดชนะสงครามกรมบวรนะครับ ก็ไปอยู่ข้างหน้าก็จะได้
ค่ะ ก็มีโอกาสนะคะนี้ก็ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ โอเค
มือนี้สบายอยู่แล้วลำบากไม่เป็นหรอก
ค่ะ โอเคจะมีอีกท่านหนึ่งเหมือนกับว่าส่งภาพมือมาทั้งซ้ายทั้งขวานะคะแต่ว่าไม่มีคำถามนะคะอันนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตผ่านไปเลยนะคะคุณยุทธพลนะคะ อีกท่านหนึ่งเป็นของคุณมานิดาอายุ50นะคะอันนี้ ภาพมือที่ส่งมาเนี่ยกลับหัวกลับหางนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลย เซฟ ต้องเซฟเข้ามาในเครื่องแล้วก็เปิดให้อาจารย์ดูนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็มองไม่เห็นมองลำบากนิดนึงนะคะอันนี้ ก็ ถามเกี่ยวกับ ขออนุญาตเปิดดูนิดนึง
เส้นวาสนาตรงมือขวาเป็นเส้นขาที่กลางฝ่ามือ
ถามเรื่องการเงินค่ะ ค่ะ
นั่นอาจจะมีปัญหาแล้วครับเส้นวาสนาตรงกลางฝ่ามือขาด
การเงิน ของคนนี้ใช่ไหมคะ ขาดเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
เขาบอกว่าอายุ50ค่ะมานิดาเกิด19สิงหา25414ค่ะ50
ขอภาพมือซ้ายครับ ขาดทั้งสองมือเลย
ค่ะ ค่ะ
51 52 ปีอายุ52นี่ระวัง จะมีปัญหา
อืมค่ะ
เรียกว่าล้มได้นะตัดเส้นวิบัติตัดยามาถึงริมฝ่ามือข้างนี้เลย
ตรงนี้เลยอืม
มีสิทธิ์ล้มครับ
อืมแล้วแต่ว่าเส้นเขาไม่ขาดนะคะอันนี้คือเส้นมันยังยาวต่อไปที่
เส้นมันตัดมาอย่างนี้แล้วเส้นมือขวามันขาดไงฮะ
อ๋อมือขวาขาด อืม ตรงนี้
เตรียมตัวได้แล้ว
เราต้องทำยังไงบ้างคะ ช่วยแนะนำ
ก็เหมือนกับว่าอะไรต่างๆที่เขาทำมาจะถูกฟ้องร้อง คนนี้เป็นคนดังมีชื่อเสียงนะ เรียกว่าล้มอย่างดังเลย
อืมค่ะ โอเค
รีบไปแก้ไข
ค่ะ ก็แก้ไข นะคะแล้วก็มีอะไรก็ส่งข่าวมาให้อาจารย์รับทราบด้วยก็แล้วกันนะคะ ท่านสุดท้ายนะคะจะเป็นคุณชุติมานะคะ เกิดพุธ13 กรกฎาคม 2531 นะคะอันนี้ก็ใกล้จะวันเกิดแล้วนะคะจะทราบเกี่ยวกับ เนื้อคู่นะคะแล้วก็การงานด้วย ค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ
ถ้าเรื่องความรักอะไรช่วงตอนนี้33ก็ต้องระวังผิดใจขัดแย้งกันครับเรียกว่า มีคู่แข่งนะครับ ก่อกวนมีมือที่สามเนี่ย
คู่แข่งเรื่องคู่ครอง
เหมือนกับ
ค่ะ
ว่าไปรักกับคนที่มีเจ้าของแล้ว
อ๋อค่ะดูได้ยังไงนะคะว่ารักกับคนที่มีเจ้าของอันนี้เส้นอันนี้หรือเปล่าคะ
ปัญหามันก็ยุ่ง ถูกต้มใช่ฮะถูกต้ม
อ๋อถูกต้ม
ถูกต้มอาทิตย์ก็ตัด เสาบนก็เป็นเกาะโค้งแบบเสี้ยวจันทร์
อ๋อหมายความว่าคู่เข้ามา
ใจก็ร้อนลายมือขาดนี่ใจร้อน
อื ม
เลิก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 ไปเลย
ค่ะ
อย่าให้มันลึกกว่านี้
ก็คือให้ตัดใจซะ แล้วคบคนใหม่ก็จะเหมือนเดิมหรือเปล่าคะอันนี้
ถ้าเส้นอังคารนอกยังอยู่ก็เหมือนเดิมครับ
หรือว่า อันนี้ใช่ไหมคะคือเส้นอังคารนอกเข้ามาตัด
ถูกต้องครับ เส้นอาทิตย์เขาก็ตัดใต้นิ้วนางเนี่ย
อันนี้มันแต่มือซ้ายไม่เห็น มือซ้าย
มือซ้ายเส้นอาทิตย์นี่เป็นเกาะอยู่แล้ว
มือซ้ายอาทิตย์เป็นอ๋อนี่ใช่ไหมคะเป็นเกาะ
แล้วคนที่มาที่ก็ไม่ดีมันก็บอกอยู่แล้วคนที่มาเวลาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยล่ะ
ปัจจุบันคู่หมายความปัจจุบันแฟนใช่ไหมแฟนคนนี้อ๋อ
แฟนคนเนี้ย เฮงซวย
อืมค่ะก็
ถูกต้ม
ถูกหลอกถูกต้มนะคะอันนี้ก็
อืม
ลองตัดสินใจดูนะคะอาจารย์ก็แนะนำไป นะคะอันนี้ก็ลองดูค่ะ
ไม่ต้องลองมาเตรียมหนีได้แล้ว
เอาเตรียมหนีเลยนะคะอันนี้ โอเค นะคะ โอเควันนี้ก็มีทั้งหมด9ท่านนะคะอาจารย์ดูให้ทั้งหมด9ท่านนะคะมีอะไรก็สามารถที่จะแมสเซจอะไรเข้ามาได้นะคะหรืออาจารย์ทำนายแล้วเป็นยังไงก็สามารถที่จะ ติชมได้นะคะแล้วก็ฝาก เพจนะคะทั้งสองเพจไว้ด้วยนะคะพยากรณ์
ถ้าคนที่มีปัญหามากๆส่งภาพมือมาเยอะหน่อยเนอะ
ค่ะ ก็ ค่ะอ๋อค่ะสำหรับกระทู้ถัดไปนะคะอันนี้ก็สามารถส่งภาพมือมาหลายๆภาพได้อาจารย์จะได้ช่วยวิเคราะห์นะคะอันนี้ก็ช่วยรับฟังแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่อง Channel เราด้วยนะคะอาจจะคลิปอาจจะลงไม่ค่อยเยอะมากนะคะแต่ก็พยายามที่จะลงอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนเพจ Facebook ของเราเนี่ยก็จะมีแอดมินอีกท่านหนึ่งดูแลนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะใครที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมจากอาจารย์นะคะก็สามารถที่จะส่งแมสเซจเข้ามานะคะดูกับอาจารย์โดยตรงได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างนั้นวันนี้ก็เท่านี้นะคะฝากขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ